ยังอยู่ครับ เพราะว่าที่ถ่ายมันเบี้ยวนะ
ขนาดเล็กนะฮะอย่างเช่นอย่างนี้ครับ ฝายเป็นช่วงๆนะฮะ ในหนองหานเนี่ย ถ้าหากว่า
ตอนนี้อยู่ประมาณ
ยกขึ้นอีก บ้านหยังครับเนี่ย
ป่าหวาน
หมู่
หมู่ 7 ตำบลเชียง บ่ บ่
อ๋อ น้ำฝน
นี่ ตัวนี้บ่
บาดาล
บ่พ้น บ่บาดาล
เราสบายขึ้นครับ ครับ จากที่มันบ่ค่อยมีน้ำเลยนะ มันตกฤดูแล้งมามันสิแห้ง
ยกขึ้นอีก ยกขึ้นอีก ชื่อหยังของคุณ
ขวัญใจ
ขวัญใจ ไทยนิยม
กล้องครับ กล้อง
นามสกุลหยัง
อุปพงศ์
อุปพงศ์ อายุจักปี
56
บ้านหยังครับนี่ ป่าหวาน หมู่
หมู่ 7 ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร
หมู่ 17
หมู่ 7 หมู่ 7
อ๋อ บัดนี้เจ้าไปตักน้ำ
รถก็ยังไอ้นั่นอยู่
เอาของลงหมดเลยนะ ไปสภาพก่อน ตาตา
เขาสร้างฝายนี้มานานหรือยังครับ
6 ปี ปีที่ 6 ปีนี้แหละ
ครับผมหลังจากที่เขาสร้างฝายนี่ฝายนี้สามารถสร้าง ความชุ่มชื้นให้เราได้ยังไงครับ
มันเฮาก็สิได้ทำไร่ทำนาได้เร็วขึ้นแล้วก็ฤดูแล้งมันก็สิมีน้ำใช้นะยามแล้ง แต่ก็จากที่มันบ่มีน้ำจักเม็ดมันก็มีน้ำใช้ตลอด คือแต่ก่อนมันแล้งเลยมันสิบ่มีน้ำแทบสิบ่มีน้ำอาบเลยนะ
แล้วความสมบูรณ์ทางธรรมชาตินะครับปูปลา
ปูปลาเนี่ยปลามันก็สิได้มีกินตลอด บ้านใกล้เรือนเคียงเขาเจ้าก็มาหาปลาได้สบายกว่าตะเก้า
แล้วเราสามารถใช้น้ำตรงนี้ไปทำการเกษตรยังไงบ้าง
ใช้ทำนาแล้วก็ใช้ให้ควายกินเลี้ยงสัตว์
สัตว์ทางปศุสัตว์ด้วยเนาะ ครับลำห้วยตัวนี้เขาตั้งชื่อว่าลำห้วยอะไร
ลำห้วยลาก
ถ้าฝายตัวนี้ถ้าเกิดมีการก่อสร้างใหม่ให้คงทนถาวรเก่าเราคิดว่ามันจะสามารถสร้างประโยชน์ให้ประชาชนได้อย่างไร
โอ้สร้างได้หลายแล้วอันนี้ ถ้าสร้างได้ใหญ่กว่านี้มันคือ ยามแล้งเนี่ยคนสิเฮ็ดนาปังได้เบิดแถวนี้
มันสิกักเก็บน้ำได้หลายเนาะ
มันเก็บน้ำได้หลายสิได้เฮ็ดนาปัง คนก็สิบ่ได้หนีจากบ้านไปหาทำงานบัดนี้ แทนที่สิหนีจากบ้านไปหาทำงานทิ่มไว้แต่ ผู้เฒ่าผู้แก่มันก็พอเดียวอยู่นะ แบบปลูกผักปลูกของก็ได้ขาย